สวัสดีครับ
ดีครับ
มื้อนี้นะครับพวกเรากำลังจะพาลุงชายไปหาหมอนะครับ
ให้ลุงชายไปฉีดยาเข็มทอพี่ละ
ไปตรวจอาการ ย่านแม่นตะแลนหนีเข็ม นี่นะครับลุงชาย คนอยู่ข้างๆเอา คนอยู่ข้างๆลูกลุงชายนะครับ หลายคนบอกว่าอยากเห็นอยากเห็นหน้าลูกลุงชายไม่คิดทอยแห้งแต่
ครับผมลูกชาย อุ้ย นี่แห้งเหรอ
นะครับลูกลุงชายหลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าลูกลุงชายว่าท่าน นี่แหละครับ เป็นยังไงลุงชายอาการ บอกเพิ่นก็ดู
ปกติ
ปกติแต่สั่น
สั่น
สั่นสู่หรือสั่นถอย
สั่นแล้วก็กระตุกแค่นั้นแหละ
เออ
สั่นมามันไฮโลอ่ะ
สั่นแล้วกระตุกเท่านั้นมันบ่เท่านั้นเลยเด้ท่านกระตุกน้ำนะ <laughs> มันอันตรมันเป็นแห้งเลยเด้นะ มื้อนี้จะพาเราไปหาหมอนะครับอยู่แถวเคหะ
แมน
ตอนนี้อาการเราก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ครับเพราะต้องไปต้องไปตรวจเพิ่ม เพราะว่า
แต่บ่รู้ว่าเขาสิตรวจให้บ่หมอน่ะเรากินข้าวมา หมอบอกให้งดข้าวงดน้ำแต่เราก็งดบ่ได้ บ่รู้ว่าเขาสิตรวจให้บ่
เรียบร้อยแล้วเจ้าถือเข็มหมอท่อ
ยิ้มก็ดูยิ้มยิ้ม
ท่อแขนนี่แหละ
ยิ้มได้บ่
ลุงชายอ่ะ
บ่มีมุกเด็ดๆให้เขาเจ้าบ่บ่มีอารมณ์ให้มุกบ่
หนูมีอารมณ์แล้ว
โอ้ยอารมณ์บ่มีแล้วตอนนี้
เจ้านี่เนาะ
อยู่ในระหว่างพักฟื้น
พักฟื้นเบ้ย
เออ เออนี่ระวังพักพักฟื้น
อยากขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาเป็นคู่ชีวิต ขอบคุณพรหมลิขิตขีดเส้นทางให้เฮามาพอกัน ต่อจากนี้อ้ายสิเบิ่งแยงสิฮักแพงพาเจ้าก้าวไปฮอดฝันขอแค่เจ้าอย่าปล่อยมือกันให้เคียงคู่ฮักกันตลอดไป
ตอนนี้เรามาถึงคลินิกแล้วนะครับ กำลังจะเข้าไป ย่านบ่ ย่านหมอบ่
บ่
<laughs> บ่ย่านบ่ย่านหมอคือสั่น นี่จมูก อย่าสั่นเด้ออย่าไห้เด้อเห็นหมออย่าไห้เด้อ <laughs> ไปเข้าไป มื้อนี้มาหาหมอ ว่าสิมาตรวจร่างกาย ตรวจก็บ่ได้
ร่างกายบ่ให้ตรวจ
ร้อยกินข้าวเนาะ <laughs> มื้อเช้าร้อยกินข้าวเนาะ บอกว่าให้งดข้าวตั้งแต่สองทุ่มฮอดเก้าโมง
บ่ยอมรัก
หิวข้าวหนัก ร้อยกินข้าวโอ้ยเลยตรวจบ่ได้
มือมือนี่เอาไก่อบเฟียงลงได้มือนี่ เออต้องเอาไก่อบเฟียงลง
ใช่ยังลงเลย
มื้อนี้ก็ไหนๆก็ตรวจบ่ได้แล้วมื้ออื่น
มือมาไหม
มื้ออื่นถ้าเรางดข้าวได้ก็จั่งสิพาเรามาใหม่นะครับถ้าเรางดข้าวบ่ได้ ก็คือสิบ่ได้ตรวจจักเทื่อดอกเบิ่งว่า
ตั้งตั้งใจเอาตั้งใจ
แต่อาการแต่อาการ
มัน
เอา
ก็ดีขึ้นแล้ว
มันก็ไม่ได้หิวแห้งมันไม่ได้หิวในการเวียนมือนะ นี่มันต่อเนื่องกันสามมือไว้มันบ่ไหว
ยังไม่ได้กินน่ะ
เออ
เอ้าต่อกันสามมื้อจั่งใดเจ้าคือสิบ่กิน
เอาก็ไม่กิน
วันก่อนอีกวันกลางอีก
เอ้าก็กลับกลับมาก็กลับมาก็กินได้เด้ล่ะยามมื้อเว้นน่ะก็กินได้เด้ล่ะ
สาม
แค่ให้งดแต่ยามมื้อแลงซื่อๆแหม
งดงดย่ำแรงซื้อหลังจากสองทุ่มอ่ะ
ให้งดแต่ยามมื้อแลงแหมสองทุ่มฮอด
หลังจากสองทุ่มฮอดเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า สมมุติจาก
อยากกินอหย่าง
จากสองทุ่มคืนนี้ฮอดมื้ออื่นเช้าเก้าโมง
ว่างั้น
เออเขาให้งดจังซั่น
ทุ่มนึงอ่ะกินได้เลย
คันมือ ซ้ำนั่นน่ะหยุดได้ยอมได้
เออนั่นแหละซ้ำนั่นแหละเขาต้องการซ้ำนั่น
อันนี้มันสามมือติดต่อกันเว้ย
เขาบ่ได้ให้งดสามมื้อ
เขาต้องการ
ให้งดสามมื้อคนก็ตายแล้วเนาะ คือคือเขาให้งดน่ะให้งดคืนคืนนี้สองทุ่ม จนฮอดมื้ออื่นเช้าเก้าโมง
เออ
ห้ามกินข้าวจนได้ตรวจจนกว่าจะได้ตรวจ
ทุ่มจะ
ก่อน
ก่อนสองทุ่มอ่ะทุ่มหนึ่งหกโมงนี่สิกินได้
อืม
กินเข้าไป
หลังจากตรวจลุก หลังจากเจ้ากลับไปนี่เจ้ากินเลยมืดมือจนฮอด
เออ สองทุ่ม
จนก่อนสองทุ่ม
สองทุ่มห้ามกินหยุดห้ามกินแล้วก็
กินอยากกินหยังกินเข้าไป แต่ตอนฮอดสองทุ่มปุ๊บจนฮอดเก้าโมงจนตรวจอันนี้นะคือว่าต้องกิน เข้าใจ
อืม
ผู้ใดสิไปให้เจ้าหยุดสองสามมื้อวันนั้นเจ้าก็ตายตัว
สามมือแล้วเหรอ
บ้าวะ
ผมตารางเหรอ
โอเคครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพอจะพาเรามาใหม่ มื้อนี้จะพาเราไปหากินข้าวก่อน ครับ ไป ตอนนี้นะครับพาลุงชายมาหากินข้าว
เข้าไปพากันไป
อยู่เย็ดที่หาบางที่
ส่งเคอรี่กัน
ไปไปส่งของก่อน หากินข้าวมื้อนี้อยากกินหยังมื้อนี้
ก็ละแกงแล้ว
มาพี่
เอาละแกงมาพี่ก่อนไปย่างเย็ดก่อน ไปตรวจสุขภาพบ่ได้แล้วก็สิมามาหากินข้าวก่อนมื้อนี้ มื้อนี้นะครับกำลังพาลุงชายมานั่งกินข้าว มาตามสั่งนะกินตามสั่งอยู่เย็ด เย็ดเคหะเย็ดบางพีเราก็จะเอิ่นเย็ดบางพีนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเราก็ ปากซีดคักแขวแฮงบ่มีแฮงปากซีดแฮงบ่เห็นฮอดพี่ศพบัดนี้ นอนหลายนอนหลาย
โอ้ยพักผ่อน
บอกว่าอย่านอนหลาย
ผ่อนเพียงพอ
ให้มาอันนี้นำ มื้อนี้เฮามากันสี่คนนะครับ อันนี้ลูกลุงชายชื่อสนุกเกอร์นะครับผม ลูกชายเรา ใช่ล่ะ แซ่บบ่กินข้าว
แอบดู
แล้วเขาเนื้อยัง
เนื้อ
เนื้อสุนัข
สุนัข
เบิ่งเนี่ย จับตอนยังมือสั่น <laughs> อ่ากินข้าวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้ชื่นใจก็ดู แล้วกินข้าวได้แล้วนะครับ อาการป่วยก็ดีขึ้นแฮงดีขึ้นหลายแล้ว เดี๋ยวสิพามาตรวจร่างกายอีก เพราะว่ามามื้อนี้บ่ได้ตรวจซ้ำ เราแอบกินข้าวมา เราว่าเราหิวข้าวแฮงเราทนบ่ได้เราเลยแอบกินข้าว ซดน้ำมันร้อนแล้วมันสิได้ส่วงๆกินคำใหญ่หลายน่ะ <laughs>
เล่นครับ
นะฮะ
ครับมื้อนี้พวกเราก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับผม
เขาก็เรียบร้อยแล้วครับ
เราจะเดินทางกลับ แล้วก็มื้อหลังจะพาเรามาตรวจโรคใหม่นะครับเอาขอบขอบคุณ
กิน
เอฟ ซี ก็ดูที่แบบ
กินเขาแล้วแล้วก็เอาเอาไม้จิ้มแขวตัวเอา
เย่ ครับเรียบร้อย
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบบเป็นห่วงเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ดีขึ้นหลายแล้วครับผม
เดี๋ยวมึงยืนพาพามาหาหมอไหม
ก็จะ ครับก็สิลุยงานได้แล้วก็จะสิมีคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆแล้วบัดนี้
ครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ โอเคจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะเด้อนะครับผม
ครับผมบ๊ายบายครับ
ครับแล้วมื้อนี้บ๊ายบายต้องจูบต้องจูบ
บาย
ต้องจูบ
<laughs>